ครับเย็นเย็น
เห็นไหมฮะอันนี้ลองดูอีกทีหนึง
อุ้ย ทำไมมันยังอยู่อะครับมัน
เห็นไหม ไฟการแสดงครับ มันไม่เหมือนไฟจริงมันจะเย็น
อ๋อถ้าไฟจริงมันคือฟึบดับแล้วก็มันก็หายเลย
ใช่ใช่อันนี้อาจจะแบบสั้นๆไปอันนี้เอายาวๆเลยยาว
อ่าใช่อันนี้หมด อู้ยาวๆเลยอู้ยยาวเลย
ๆเห็นไหมฮะ
ยาว
มันก็ยังได้อีกทีหนึ่ง
ยังได้อีกทีหนึ่งด้วย ได้ก็ ไฟเย็น
ยังเย็นอยู่ยังเย็นอยู่ฮะ
ไฟเย็นอยู่เย็น
คืออันนี้คือแบบเขาเรียกว่าจุดแบบกระชั้นชิด จุดแบบไกลๆได้นะฮะ
ฮะ
จุดแบบไกลๆก็ได้
จุดไกลๆยังไงจุดไกลๆ
เดี๋ยวอย่างนี้ครับ เป็นไงฮะ
วิ
นี่คือจุดแบบไกลๆอาจจะอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจุดไกลๆอีกทีหนึ่ง
จุดไกลๆได้ด้วยเหรอ
อย่างเงี้ย นะฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ไอสัตว์พอแล้วไอ้เหี้ย